สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์ผู้แตกนะครับอ้าวถ้าพี่ๆน้องๆครับอยากให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับไปกดปุ่ม Super Thanks อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับกับรายการกล่องดำกล่องซึ่งมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายนะครับของในกล่องนี้ก็คือเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นของทั่วทั้งโลกเป็นความรู้ในเรื่องราวที่ประกอบกับความน่ารักของสามีภรรยานะครับประทับใจมาจากสัปดาห์ที่แล้วมาเริ่มต้นเสาร์นี้นะฮะว่าคู่ต่อไปนี้จะเป็นคู่ประเภทไหนนะครับไปที่จักรยาน LA เลยครับ ลุ้นนะครับว่าจะเป็นใคร เอาละครับ มาแล้วนะครับก็แต่ละคู่ก็แล้วแต่นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับก็เราก็ได้เห็นมองกันอยู่ตรงนี้นานพอสมควรนะครับในที่สุดก็มาถึงคู่ของเรา
ครับ
นะครับคู่นี้กี่ปีแล้วครับ
เพิ่งจะ 3 ปี
จะเข้า 3 ปีแล้ว
จะ 3 ปีแล้วคบกันแล้วครับ
คบกัน
2 ปีก่อนแต่ง
2 ปีก่อนแต่งไม่น้อยไม่มากนะครับฝ่ายชายอะไรนะ
ไม่น้อยแต่รักมากครับเวลาน้อยแต่ว่ารักมาก
จริงเปล่าเขาพูดจริงเปล่า
จริงค่ะ
จริงนะครับ
confirm
confirm เลยฝ่ายชายคุณอะไรครับ
โอ้ครับหัสดินครับ
คุณโอหัสดินฝ่ายหญิง
อีฟค่ะ
โอกับอีฟไม่ออเลยนะ คุณอีฟวิชุดา
จริงๆชื่ออดัมแต่ว่ากลัวคนเขาแซวก็เลยเปลี่ยนเป็นโออีฟกับอดัมตอนแรก
พูดจริงป่ะ แม่
<laughs> มันเล่น
คู่แรกของโลกเลยนะโอ้โหงงเลยนะฮะโอ้ฝ่ายหญิงเป็นแอร์โฮสเตส
ค่ะ
มีหน้าถึงได้สวยมากนะ นางฟ้าเลยนะครับทำไมคุณโชคดีขนาดนี้นะครับ
ครับโชคดีครับทำบุญมาดี
ไปพบกันยังไงล่ะครับ
แต่จริงๆเขาดันค่ะเขาดันเขาเป็นคนส่งเสริมให้เป็นแอร์ด้วยจริงๆแล้วคบกันก่อนที่จะเป็นแอร์
อ๋อ อ๋อ
คบกันก่อนเป็นแอร์ประมาณเกือบปีครับ
โอ
ฮะ
้
ใช่
ถือว่าเป็นแรงสนับสนุนซึ่งกันและกันทีเดียวนะครับฝ่ายชายแอบเอาเบอร์ฝ่ายหญิงมาจากเพื่อนอ้าวเขาก็ไม่ได้ให้เรามานะ
ใช่
ก็
<laughs> แบบจากคนอื่นมา
<laughs> ฮะ
นะครับแกล้งโทรว่าเจอหล่นอยู่ที่สีลมนัดเอามาคืน
ไม่รู้ใครใช้มุกนี้อย่าไปเชื่อนะคะ <laughs> แต่เราเชื่อแล้ว
แต่เรา เชื่อแล้วก็ไปหาเขาที่สีลมมา
ไม่ใช่ค่ะก็ตอนหลังเขาก็โทรมา
ก็
ครับ
คุยอะค่ะก็คุยเขาตั้ง3 ชั่วโมงเลยอะค่ะก็แบบก็เสียงเขาหล่ออะค่ะถ้าปิดหน้าฟังเสียง
อ๋อ คือเราไม่รู้จักเอ๊ะใครนะโทรมา
ใช่ไม่รู้ ไม่เคยเจอ
ใครหล่อมากเลยเสียงทุ้มมาก
เสียงดีมากค่ะแบบ แล้วแต่ว่าพอเจอตัวจริงๆแล้วก็รู้สึกแบบไม่ใช่เลยผิดหวังมากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่คือครั้งแรก
ใช่เพราะว่าแล้วเขา
พอเจอปุ๊บ
โทรมาแล้วก็วันต่อมาเขาก็มาหาเลยค่ะเพราะว่าตอนนั้นทำงานอยู่ที่ลพบุรีอะค่ะแล้วเขาอยู่กรุงเทพก็ขับรถมาหาที่ลพบุรีเลยเพราะว่าเขาว่างไม่มีอะไรทำอะค่ะเจ้าชู้อะค่ะประมาณนี้ใช่
เนี่ยใส่เราใหญ่เลยแต่จากเสียงกับหน้าแบบโอ้คนละทิศเลยแล้วฝ่ายหญิงเริ่มกลับมาเป็นฝ่ายชายคนนี้ด้วยเหตุอะไรฮะ
อ๋อตอนนั้นก็เข้ามาทำงานที่กรุงเทพก็โทรแบบก็โทรไปขายประกันเขา
เวลาสิ อ๋อการพึ่งพาอาศัยกันแล้วกัน
ใช่ ก็ลูกค้ารายแรกก็รายสุดท้ายค่ะแล้วก็ไม่ได้ขายเลย
อ๋อต้องพึ่งพากันสุดท้ายก็ไปไปมามาเรื่อยๆมาตรงนี้ก็ทั้งหมดก็
ใช่ ใช่
ร่วม5 ปีอะนะตอนนี้ก็ยังไม่มี
ค่ะ ยัง
ลูก
ยังไม่มีครับ
ไม่มี
เอานะฮะดูว่าคู่นี้จะเล่นอย่างไรนะฮะเอาละครับเท่าไหร่ดีนะครับมีโอกาสเพียงโอกาสเดียวกล่องเดียว
ขอพอดีพอดีเนาะ
เท่าไหร่ดี
พอดีพอดี
เอาเนี่ยอันล่างเนี่ย
อันล่างเท่าไหร่ฮะ
ได้มันเยอะนะ
เหรอ
45,000ดีกว่าชัวร์กว่า
เหรอกล่องมันใหญ่นะ
45,000นี่
กองใหญ่จะเหลืออยู่นิดเดียวนะไอ้กองเล็กอาจจะใหญ่ก็ได้อันนี้แซว
เอา45,000เลยครับ ครับ
45,000เหรอต้องถือว่าถ้าเกิดเทียบกับรายการต้องถือว่าไม่สูงนักไม่สูงนักเอาแค่นั้นพอ
เอาหนุก
เอาหนุกหรือให้มันถูกดีกว่า
ขำๆครับ
เอาขำๆเอานะตกลงก็เลือก
อะไรนะ
อ้าว
45,000
45,000
45,000ครับมา 45,000เอาละฮะลองดูตรงนี้นะครับว่า 45,000 จะเจออะไรไฟติดแวบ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 มาแล้วนะครับกล่องนี้ก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ โอ้โห น่ารักมาก มาแล้วครับ
อุ้ยพี่อ้อ
อุ้ย
คืออะไรอ่ะ
อุ้ย
แหนมนี่
แล้วทำไม
แล้วทำไมอ่ะทำไมล่ะดีใจหรือตกใจหรือไม่ชอบอะไรต่างๆเนี่ย แหนมเมื่อก่อนมันจะอยู่ในใบตองนะเดี๋ยวนี้มันเป็นพลาสติกต่างๆนี่คือแหนมครับ
เดี๋ยวขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ทำไม ชอบหรือไม่ชอบเชิญนะเชิญนะ นะฮะ สิ่งที่เห็นอยู่ขณะนี้นี่คือแหนมครับแต่ว่าที่เห็นอยู่ของเราตรงนี้เป็นแหนมป้าย่นซะด้วยครับ อ้าวแหนมป้าย่นหนึ่งอันครับ เอาข้อมูลนะฮะเป็นแหนมที่ขึ้นชื่อมากของจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ต้องไปเชียงใหม่ก็หาซื้อได้ทั่วประเทศด้วยครับ พยายามอ่านใหญ่เลยครับมีอะไรบ้างเนี่ยเผื่อมีข้อมูลป้าย่น
มีอะไรบ้าง มีออยหรือเปล่า
มีอย.เปล่า เล่นหรือไม่เล่นครับ 45,000 ครับเลือกถือว่าไม่เยอะ
ไม่เยอะเลย ไม่เอาเนาะ ไม่ได้เนาะ
ไม่เอาครับเปลี่ยนครับ
ไม่เอาเลย
ไม่เอาครับ
คือแหนมอย่ามายุ่งกับฉันเลยนะไม่คุ้นเลย
ไม่น่าจะตอบได้ก่อน
เหรอไม่มีข้อมูลไม่อะไรที่มันไปพัวพันกับแหนมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
จริงๆเรียนเชียงใหม่มานะคะ
อ้าวเหรอ
แต่ว่ากินแต่หมูทอดนะคะไม่ได้กินแหนม
เอาแล้วเชียงใหม่แหนมเยอะนะ แหนมหมูทอดก็เยอะแต่ไม่เล่น
แล้วไง
อ๋อมีกลับมาลังเลแล้วนะกลับมาลังเลแล้ว
อย่าเลยเนาะเอาไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
คือผมไม่ได้ไปบังคับหรือไม่บังคับใครนะ ตกลง
ไม่เล่นค่ะ
ไม่เล่นโอ้โหเห็นของไม่มั่นใจไม่เล่นไม่ว่ากันนะฮะเลือกใหม่เนี่ยก็ยากตามรางวัลแต่ว่าหารไปนะฮะลองดูนะฮะ
ครับ
อันนี้ไม่เล่นแล้วนะดูว่าเราจะถามว่าอะไรครับ 45,000 กันแหนมคำถามครับสั้นๆครับ แหนมป้าย่นอ้าวเกี่ยวครับ เกี่ยวครับเพราะว่าอันนี้เป็นของป้าย่นพอดีก็เลยเป็นแหนมป้าย่นคำถามถามว่าแหนมป้าย่นวางขายครั้งแรกที่ตลาดอะไรครับ
วโรรส
น่าจะเป็นวโรรสเนาะ
วโรรสครับ
อะไรนะ
วโรรส
ถูกต้องนะครับ โอ้ย45,000ดูสิไม่เอาอีกแล้ว
อืม
โอ้โห ดูสิ ไม่เล่นครับ
ทำไมเป็นเงี้ย
นั่นน่ะดิ
เอา เปลี่ยนเป็นอะไรดีครับเท่าไหร่ดีครับ
ไม่ เอา
มากกว่าหรือน้อยกว่าเนี่ยน่าสงสัยนะครับ 45,000 ตรงนี้หาร2นะครับ
เอา
เอาให้ยากขึ้นหรือเอาให้น้อยเอาให้ง่ายขึ้น
60,000ค่ะ60,000
เอายากกว่า 45,000
ฮะ
ยากกว่า15,000
แต่ก็มีสิทธิ์ตกลงเลือกเท่าไหร่ฮะ
60,000ค่ะ
60,000ครับ แต่หาร2นะครับก็จะเหลือ 30,000เอาละครับคราวนี้มาดูว่าจะเจออะไรครั้งที่2
อืม
ผลแห่งการลังเลเห็นไหม อ่ะ 60,000ครับ อย่าเป็นหมูยอนะ อะไรเอ่ย
แคบหมู
อ้าววนเวียนกับของกินอยู่เนี่ยแหละ คืออาหารไทยๆเนี่ยบอกไม่คุ้นเลยไม่สนเลยเอาอินเตอร์ เลยคราวนี้ นี่อาหารสากลแล้วครับ
ตอบไปเลย
เอาละฮะดูคู่นี้ว่าจะเล่นหรือไม่เล่นอย่างไรนะฮะระหว่างนี้เราไปมอบโชคก่อนนะครับสำหรับผู้ที่ส่งนมเปรี้ยวดัชมิล UHT มาว่าใครจะโชคดีในครั้งนี้นะครับเชิญครับ นะครับมาสนุกกันต่อนะครับกับรายการกล่องดำตรงนี้นะครับคู่นี้นะครับก็เลือกไปแล้วหนึ่งครั้งแหนมบอกไม่คุ้นเลยว้ายไม่เอาเลยแต่ถูกคราวนี้ขนมปังครับคุ้นแล้วนะ ออกนานาชาติแล้วนะศึกษาอะไรกันอยู่ลองวิจารณ์อะไรกันอยู่ครับ
มันควรจะเป็นคำถามอะไรอะไรอย่างเงี้ย
กำลังจะดูไปด้วย อ้าวลองฟังข้อมูลก่อนนะครับ นี่คือขนมปัง <laughs> บอกทำไมขนมปังที่เห็นนี้คือหนึ่งแถว หนึ่งแถวมี4ก้อน
บอกจริงเหรอ
และ อร่อยจังเลย โหบอกแค่นี้ เล่นไม่เล่นครับ 60,000 หาร 2แล้วครับ เหลือ 30,000 ครับ
หมื่นเลยนะ หารสี่
ยากกว่าอีกอะ
ฮะ
กำลังลังเลว่าจะเล่นหรือไม่เล่นถ้าไม่เล่นจะไปเลือกอะไรแต่ถ้าเกิดไม่เล่นแล้วมันถูกอีกล่ะ เล่นหรือไม่เล่นครับ
ไม่เล่นครับไม่เล่น
ไม่เล่นอีกแล้ว
ไม่เล่นครับ
แหนมไม่เอา
ไม่เอา
ขนมปังไม่สน ปกติรับประทานอะไรฮะที่บ้าน
เหนียว
ทำไมไม่ถามข้าวเหนียวเราใช่ไหม ไม่เล่นนะฮะ เมื่อสักครู่แหนมนะฮะวโรรส รู้ด้วยก็เลยไม่ได้ไปมาดูเรื่องราวของขนมปังครับคราวนี้ อันนี้ถามเล่นๆถูกผิดไม่มีผลฟังครับ คำว่าขนมปังนั้นแท้จริงแล้วไม่ได้เป็นคำที่มาจากภาษาไทยโดยตรง แต่มาจากภาษาอื่นครับถามว่า คำว่าขนมปังมาจากภาษาอะไรครับ
ฝรั่งเศส
ปังปัง
ฝรั่งเศสแปงแปง
เออเออปังปังปัง
อืมฝรั่งเศส
ประเทศ
ฝรั่งเศสครับ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
เดานะครับเดา
ถูกต้องนะครับ อะไรกันเนี่ย หลายคู่มากเลยนะควรจะได้ไปอันนี้ถ้าเกิดสมมติว่า2ข้อนี่คุณเป็นแสนไปแล้วนะ โอ้โห
เลิกกินข้าวเหนียวแล้วค่ะเนี่ย
โอ้โหแล้วไม่ทราบว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรด้วยนะครับตรงนี้นะครับนะปังแปงตะกี้พูดมาปังก็คือแปงนั่นเองนะฮะ
กินขนมปัง ใช่ไหมแป้งแป้ง
แปงแปงนี่แหละบองแปงอะไรนี่นะใช่ไหมฮะโอ้โหดูดิ60,000หาร2 30,000ก็ไม่ได้อีกตรงนี้เอาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หาร4ครับ เท่าไหร่ครับ
80,000ครับ
สูงขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
80,000ครับ เสียดายไหมครับ
เสียดาย
เสียดายจัง มาดูคราวนี้นะฮะหลังจากเสียดายไป2ครั้งควรจะมีอะไรกลับบ้านไปมาดู 80,000 หาร4ครับเหลือ 20,000 80,000ครับ
อุ้ย
ดูสิแหนมไปแล้วขนมปังไปแล้วอุ้ย
ทำไมมีแต่ของกิน
อะไรอะ
เดี๋ยวผัด
ผักบุ้ง อะไรเนี่ย
มันคืออะไร
ตอนนี้หิวไหมฮะถามจริงหิวไหมฮะ
หิวหิวครับหิวเมื่อกี้แอบไปกินลูกชิ้นมา
แสดงว่า กำลังหิวแน่นอนเลยทำไมอยู่ดีๆมีแต่ของกิน 80,000 หาร4แล้วนะครับเหลือ 20,000นะครับ
ขอปรึกษาก่อนนะ
ขอปรึกษากันนิดนึงนะครับ
อะไรวะไม่รู้
เขียบเลย
โอ้โหมีแอบไปปรึกษาเลยฮะไม่เป็นไรเอาฟังข้อมูลก่อนนะครับบางคนอาจจะไม่รู้มันคืออะไร ที่เห็นอยู่นี่นะครับผักบุ้งครับ ผักบุ้ง1 กรัม ข้อมูลเบื้องต้นนะฮะผักบุ้งเป็นไม้เลื้อยชนิดหนึ่งเห็นไหมปวดหัวไหมมาพูดทำไมมาพูดผักบุ้งรับประทานกินแล้วตาหวานก็หมดเรื่องใช่ไหม เป็นไม้เลื้อยชนิดหนึ่งมีเนื้ออ่อนเนี่ยวิชาการมากเลยผักบุ้งปลูกได้ตลอดปีเนี่ยมันเป็นวิชาการ 80,000 หาร4เหลือ 20,000 เล่นหรือไม่เล่นครับ
เราไม่ใส่เสื้อสีเขียว
นี่คือสิ่งที่คู่นี้เจอเป็นครั้งที่3แล้ว
ไม่ยุ่งกับของกินได้ป่ะ
เปลี่ยนนะ
แม่เลือกดีจริงๆ
อืม
เปลี่ยนอีกทีหาร8นะฮะยังไม่เคยมีใครทำนะฮะ
อ๋อจริงเหรอ
จะไม่ ทำเลย
สร้างประวัติศาสตร์ไว้เลย เหลือ 20,000 แล้ว2ข้อที่ไม่เล่นนะรู้ซะอีก
อะไรนะขนมลูกกระต่าย ไม่รู้ไม่ชอบ
ไม่เอาอะครับ
เอาไม่เอาอีกฮะ
ไม่เอาอะครับ
ไม่เอานะฮะตกลง
ตอบไม่ได้แน่
เอาไงฮะตกลงเล่นไม่เล่นฮะ
อืมแต่ของกินอะ
เดี๋ยวมีของกินอีก
อิ่มอิ่มแล้วครับเนี่ยอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วนะเห็น3อย่างอิ่มแล้วเอาผักบุ้งเนี่ยนะ
ไม่เอาครับไม่เล่นครับไม่เล่น
ผัดกับแหนมนะและขนมปังเนี่ยมาจิ้มโอ้โห
เออ
ต้องแซ่บ
อร่อยมากแซ่บเลย ตกลงเล่นหรือไม่เล่นครับ
ไม่เล่นเหรอครับ
ไม่เล่นอีกแล้ว ไม่เล่นต่อไปนี่หาร8แล้วนะฮะ
ไม่เล่นครับ
ไม่เล่นนะคือฝ่ายหญิงชักไม่กล้าพูดแล้วอะ เราครั้งที่3แล้วนะไม่เล่นอีกแล้วนะครับคือเจอแต่ของกินอีฉันไม่เล่นเดี๋ยวถ้าเกิดของกินมาอีกตายแน่เลยนะฮะตกลงไม่เล่นนะฮะ2 ครั้งถูกหมดเลยนะฮะดูคราวนี้นะครับ 80,000 เหลือ2ไม่เล่นอีกดูสิครับว่าจะเจอคำถามอะไรนะครับพร้อมนะครับสั้นนิดเดียว ผักบุ้ง ผักบุ้งที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีปลูกได้ตลอดทั้งปีนี้มีชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
คล้ายๆมะนาวปะ
ผักบุ้ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ภาษาอังกฤษไม่รู้ว่า
ไม่รู้อะครับ
โอ้คราวนี้สะใจตัวเองนะว่าโชคดีที่ไม่รู้เพราะเราไม่เล่น
เออจริงครับ
เพราะว่า2ข้อนั้นรู้หมดเลย
มันเรียกว่าอะไร
ผักบุ้ง
หรือว่า
ฟังคำตอบเลยไหมฮะ
ฟังเลยครับ
เอาละค่ะ
นะครับโม มีใครไหม ก้มใหญ่ก้มใหญ่อย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉัน Morning Glory
มันก็
แล้วเวลาคุณขอ บนเครื่องทำไงเนี่ยมีผักบุ้งไหมนะฮะ
เออ
เออว่ะ
Morning Glory นะครับผักบุ้ง
ดีนะครับไม่ตอบ
โอ้เป็นครั้งแรกใน3ครั้งที่ไม่ถูกและดีใจ
อืม
2ข้อนั้นถูกหมดเลยนะฮะ โอ้โหครั้งต่อไปเล่นเลือกหาร8ดูว่าคู่นี้จะหารไปถึงเท่าไหร่เลือกครับ
สองเดี๋ยวก็เจออะไรช็อก
หาร8
125000
เอาขึ้นหลักแสนเลยนะฮะ
ๆอืม
เท่าไหร่ฮะตกลง
125,000ค่ะ
125,000 หาร8ออกมาถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวผมปัดเศษให้ 125,000 เหลือ 15,000 ยากเท่ากับ120,000ถามความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างฮะเศร้ากว่าสก ไม่เกี่ยวเลยเอานะครับมาดูว่าของที่มีมูลค่า 125,000 หาร8เหลือ 15,000
เป็นของกินจะใช้ได้
โอ้อย่าให้มันเจอของกินนะ ดูซิจะเป็นของกินหรือเปล่า ไม่ใช่ของกินแล้วครับ
อืมเหงือก
แหมไม่ใช่ของกินแล้วครับ
มาทั้งเหงือก
แต่ไปพัวพันกับ
ใช้กินใช้กินมันก็ยังกินอยู่
การ ใช้กินครับ ยังเกี่ยวกับการกินอยู่นะ
ไม่พ้นไม่พ้น
แม่ บางคนดูแล้วก็รับไม่ได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วก็สิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเมื่อมันชำรุดหายไปมันก็ต้องมีสิ่งมาทดแทนสิ่งที่เห็นอยู่นี้เราเรียกว่าฟันปลอม ไม่ใช่ของจริง คู่นี้ได้เปลี่ยนมาแล้วถึง3ครั้งถ้าไม่เล่นอีกหาร16จะเกิดอะไรขึ้นกับคู่นี้หลังโฆษณามาลุ้นคำตอบว่าจะเล่นหรือไม่เล่นสักครู่นะครับกล่องดำครับ ของรายการกล่องดำนะครับกับสิ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับนี่คือฟันปลอม1ชุดนะครับกับคู่ซึ่งเป็นคู่ที่น่ารักตรงนี้ <laughs> แล้วก็เปลี่ยนมาแล้วถึง3ครั้งคราวนี้กำลังเล่นคำถาม 125,000 หาร 8 เหลือ 15,625 ฟังข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ ฟันปลอมช่วยให้สามารถยิ้มได้อย่างมั่นใจ สวยงามและใช้ประโยชน์ในการเคี้ยวอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาหารได้หลุดลอยไปแล้ว3ชิ้น เล่นหรือไม่เล่นครับ ไม่เล่นเปลี่ยนใหม่ไม่ว่ากันหาร16ละเอียดแล้วครับ แต่ถ้าเล่น120,000นี่กว่า25นี่เหลือ 15,000แล้วครับ เอาไปดูก็ได้นะฮะไม่ว่ากันหยิบได้นะฮะ เชิญครับ จะควักออกมาก็ได้ครับ เล่นหรือไม่เล่นครับ
อ่ะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายอะไรมาเล่นละ เออ
พี่โอบอกเขาสิ
ฝ่ายหญิงไม่กล้าบอกนะก็บอกเขาเองสิถ้าเปลี่ยนอีกทีเนี่ย
<laughs> อายเขา อายเขาอาย ไม่เล่นครับไม่เล่นไม่เล่นไม่
ไม่เล่นอีกแล้วนะฮะ
ไม่เล่นครับไม่เล่นครับ
ไม่เล่นนะฮะ
ฮะ
ผมอย่าว่าผมอะไรเลยนะ
ฮะ
คิดว่าคุณผู้ชมขนาดนี้ก็จะคิดยังไงไหมถามตรงๆเลย
คิดว่าเราเป็นคนชัวร์
ไม่ใช่
ผมก็แซวเล่นๆนะตกลงไม่เล่นนะ
ๆไม่เล่นครับ
ไม่เล่นเลือกครั้งต่อไปหาร
ครับ
16จะเป็นสถิติของรายการของเราว่าเป็นคู่แรกเลยที่เปลี่ยนมาถึงหาร16ลองดูคำถามนะฮะ ว่าจะเจออะไรตรงนี้อันนี้เขาไม่เล่นแล้วนะฮะ ถามว่าคนเราใส่ฟันปลอมได้มากที่สุดกี่ซี่
ใส่ได้หมดเลยไหม
ได้ทั้งหมดกี่ซี่
สอง
32 32 ซี่ครับ
32
อ๋อคือใส่ได้หมดเลย
ใช่ครับ
คือเขาฉันเปลี่ยนหมดก็เปลี่ยนหมดเลยก็ใส่หมดเลย
ฮะ
ก็คือ32ซี่
ตามเหตุผลนะฮะน่าจะเป็นใช่
ตอบมาแล้วครับ ตามเหตุผล ก็คือว่าอยากจะเปลี่ยนทั้งปาก
น่าจะได้
โป้งพูดดีนักเปลี่ยนทั้งปากเลยก็คือ32ผิดครับ
อ๋อ
ก็ดีแล้วที่เปลี่ยน28ซี่ครับ28ซี่ ตกลงก็ไม่เล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
ครับคราวหน้าเล่นแน่นอนแล้วครับชัวร์
อันนี้รู้สึกพนมมือบ่อยนะ
ขอโทษแล้วค่ะ
หาร 16ครับคราวนี้ดูว่าคู่นี้จะไปถึงไหนครับนะฮะเท่าไหร่ครับ
เอา90,000พอ
90,000
90,000
เขาพูดว่าเอา 90,000 พอ หาร16แล้วจะเหลือ
เหลือ
5,625 บาท โอ้โหเลือก 90,000 นะฮะ 90,000 ครับ เปลี่ยนมาเป็น1 2 3 4 ครั้งที่5แล้วนะครับ 90,000 หาร16ไม่เคยเห็น ไม่เคยบันทึกเอาไว้
คงไม่มีใครทำแล้ว
มาแล้วครับเสียงแว่วๆมาแล้วครับ เราได้เห็นกล่อง ผ่านเข้าออก บ่อยๆเหลือเกิน ของกินบ้างแหละผักก็กินฟันปลอมก็กินอย่าเป็นของกินแล้วกัน โล่งอกโล่งอกไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้ว ไม่เกี่ยวแล้ว โอ้โห อะไรครับเนี่ย คุณไหมครับ
หัวจ่าย
หัวจ่ายครับ หัวจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงใช่ไหมเราเห็นบ่อยๆเลยทีเดียวนะฮะ ตอนนี้ขณะนี้นี่คือ 90,000 นะครับหาร 16 เนื่องจากเปลี่ยนมาเป็น 5 ครั้งแล้วนะฮะเหลือ 5,625 ถ้าเกิดว่าไม่เล่นอีกหาร 32 เดี๋ยวฟังดูตรงนี้ก่อนนี่คือหัวใจน้ำมันเชื้อเพลิงข้อมูลเบื้องต้น ที่ให้มา ขอให้ตั้งใจฟังดีๆนะครับ มีใช้ทุกปั๊มจบ หัวจ่าย
หัวใจอย่างเดียวไม่ใช่ทุกมั้ง
มัน ก็ปั๊มน้ำมันเนี่ยไม่ว่าปั๊มไหนไม่มีก็จะไปหากินไงเรา ก็มีใช้ทุกปั๊มแหละ
เอาเลย
เล่นหรือไม่เล่นครับ 90,000 หาร 16 ครับเปลี่ยนมาแล้ว 5 ครั้ง ไม่เล่นก็ไม่ว่ากัน
เล่นเนาะ
เล่นครับ
เล่นแล้ว
เล่นครับ
คืออันนี้ไม่เกี่ยวของกินข้าพเจ้าเล่นเลย เล่นด้วยเหตุอะไรเอาลองบอกหน่อยสิครับ
เขินฮะ จะเปลี่ยนอื่นแล้วมันเขิน
เอาแล้วจริงรู้ไหมมีข้อมูลอะไรไหมรู้ไหม
จริง
ถ้าเลือกได้จริงๆก็คงจะไม่เล่นหรือเปล่า
ๆถ้าเลือกได้ก็อยาก
อยาก
ให้มันชัวร์ๆกว่านี้ฮะแต่ถ้า
แต่เปลี่ยนได้นะ
ไม่เปลี่ยนแล้ว
ถ้าจะไม่มั่นใจ
ไม่เปลี่ยนแล้วครับ
ไม่เปลี่ยนแล้วนะเพราะตอนนี้มันเหลือ
ฮะอยู่มา
5,600 แล้วครับ
ไม่เปลี่ยนแล้วครับ
ไม่เปลี่ยนแล้วนะฮะตกลงเล่นนะฮะ
ครับ เล่นครับ
ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องหัวจ่ายอะไรเลยแต่ขอเล่นแล้ว
อืม ครับ
เนื่องจากเขินแล้วนะครับตกลงเล่นแล้วนะฮะเมื่อเล่นจากคำถามเปลี่ยนไม่ได้ครับ
ครับ
90,000 เหลือ 5,600 เจออะไรครับ เอานะครับ ฟังครับ ผมดูแล้วไม่ยากเท่าไหร่ ไม่ยากเท่าไหร่พอมีลุ้นให้ได้ตอบกัน ตั้งแต่มีการจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเกิดขึ้นมาในประเทศไทย ราคาน้ำมันเบนซิน 95 เคยขึ้นราคาไปสูงสุดที่ราคาเท่าไหร่ครับ เนาะ
ไม่มีสตางค์ด้วยตอนนี้
ก็เอาสูงสุดที่เขามีอะฮะ มันต้องว่าไปตามนั้นเลยนะเขาก็ต้องจดบันทึกเอาไว้แล้วครับ วันนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เคยขึ้นไปนะราคาขึ้นไปสูงที่สุดนั้นอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ มีกี่คำตอบครับตอนนี้ <laughs> มีการเธอว่าไงนี่
ไม่มีสตางค์ไหมอะ23 บาท 50 สตางค์
23 50เมื่อสมัยก่อน ตอบมาแล้วนะฮะ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ตกลงตอบว่า23 50เอาป่ะหรือเอาไงหรือจะเปลี่ยนอีกก็ไม่ได้เอาไง
เอา
อืม
23 บาทละ
เฮ้ยเดี๋ยว
ได้ไม่ว่าเอาเคลียร์ให้ดี ก็เราเปลี่ยนมาตั้ง 5-6 ครั้งแล้วจะเปลี่ยนสักครั้งจะเป็นไรล่ะ
25 25ให้พี่โอเลยตอบเลย
เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์แล้วแต่ปรึกษากันเองได้เท่าไหร่
25 บาท
25อ๋อเอานี่เปลี่ยนจาก ภรรยาเลย25
ฮะแต่ ยี่
ไม่ตรงกัน
ฮะ
ทางนี้25ทางนี้อยากจะตอบ23แล้วเอ๊ะจะมีเศษตังค์หรือเปล่า จะ50หรือไม่50ตกลงสรุปว่าเป็น
เอา
23 บาทครับชัวร์23 บาท
เอาหาย 50ไปด้วย
23 บาทครับ
เอาไหม23
เอาค่ะ23 บาท
ตกลงตอบว่า
23 บาทครับ
23 บาท ตอบแล้วเปลี่ยนไม่ได้แล้ว แล้วเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนมา5 ครั้งแล้ว ฟลายไฮ โชว์ให้ดูเฉยๆนะฮะ คงจะให้อะไรไม่ได้ตรงนี้ต้องเฉลยครับ นี่คือ 90,000 หาร 16 ได้ 5,625 ถ้าถูกต้องขอให้ทั้งหมดลุกขึ้นยืนเลยนะฮะ ปรบมือให้เลย เพราะว่ามันที่สุดก็สำเร็จอ่ะใช่ป่ะยังไงก็แล้วแต่ขอให้สำเร็จได้ ตอบมาแล้วนะครับน้ำมันเบนซิน 95 เคยขึ้นราคาไปสูงสุดที่ 23 บาทคำตอบนะครับ ผิดครับ น้อยกว่านั้นนิดเดียว เมื่อก่อนนะโอ้โหประมาณ10 บาท8 บาทไต่มาเลยนะไป15 บาท16 บาทเราก็โอ้โหอะไรมาขนาดนี้พอเข้าหลัก20นี่ทุกคนก็ช็อกไปเลย แล้วมันก็ไม่ถึง23ครับ23 25นี่โอ้โหไปกันใหญ่ก็ได้22 39
<laughs> ไม่ยากเท่าไหร่
ครับเพราะน้ำมันนี่บางทีเศษสตังค์นี่มันมีผลมากถ้าคิดจากเราเนี่ยเป็นรถยนต์นี่ไม่มีผลเท่าไหร่นะแต่เป็นโรงงานต่างๆมันมีผลโอ้โหคูณทีเป็นพันล้านหมื่นล้านได้นะครับ
ครับ
ปัจจุบัน ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงขายปลีกในประเทศไทย ได้ถูกกำหนดโดยสำนักนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงาน ซึ่งน้ำมันเชื้อเพลิงหลักที่ใช้กันนั้นก็คือ น้ำมันดีเซล เบนซินออกเทน 91 และออกเทน 95 โดยราคาน้ำมันที่เคยขึ้นไปสูงที่สุดคือ ราคาของน้ำมันเบนซิน 95 ที่ประกาศเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2547 โดยขึ้นไปถึง 22 บาท 39 สตางค์
จบแล้วทำยังไงดีอะเนอะ
ก็
ก็ต้องเป็นไปอย่างนั้นนะฮะโอ้โหนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องถือว่าไม่ง่าย
ครับ
ไม่ง่ายนะครับได้ผ่านจุดเรื่องราวของตัวอาหารไปพอสมควรนะครับก็น้ำมันเชื้อเพลิง มันก็ต้องจบตรงนี้
ครับ
ย้อนกลับไป2จุดนั้น นะ
ก็
แบบ
ขนมปังนะ
เสียดายแต่ก็สนุกครับ
กับ ยานยนต์ใช้ได้นะเราต้องจบลงไปอย่างนี้นะฮะ
ฮะ ครับ
ค่ะ
เอานะฮะมีคันๆตรงนี้นิดนึงนะครับเอาขอบคุณสองท่านนี้ด้วยนะครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรติดตามต่อนะครับกล่องดำครับสวัสดีครับ เห็น1 ล้านเห็น
1 ล้านค่ะ
มีเห็น1 ล้านด้วยฝาโออิชินะฮะที่ตรงนี้นะฮะอย่างที่คุณเอ๋บอกนะครับนี่คือฝาโออิชิ1 ล้านบาท อุ้ย นี่คือแว่นกันแดด และผ้าโพกหัวของคุณ อิทธิพลังกูล ร้องแล้วก็ ไม่ร้องอีกแล้ว ถูกต้องครับ